ilovechiangmai.
ก็ต้องเอานี่ออกให้หมดก่อน เราจะมาแกงอันนี้นะคะ แกงผักรวมค่ะยอดผักทองนะคะ อันนี้เป็นยอดผักทอง
ค่ะ
เห็ดหูหนู
อืม
เห็ดนางฟ้า แล้วก็จะมีฟักทองด้วย สีแดง เนี่ย ถ้ามันยาวเกินแล้วก็มาหัก แล้วก็จะไปแกง จะไปกอดถ่านก่อนนะคะ จะได้แกงผักอันนี้
ธรรมชาติสุดๆ
อันนี้ <coughs> อันนี้ล้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ น้ำลง ควัน นะคะ
อุ้ย โอเคไม่เป็นไร
นะคะ
เกลือนะคะ
ใส่เกลือลงไป ผงชูรส ถั่วเน่านะคะ
ถั่วเน่าค่ะ
ใส่ลงไปแล้วก็กวนดูก่อนว่ามันโอเคไหม
จำเลย คลิปนี้เจ๋งแน่ แล้วใช้วิธีนี้นะ
อันนี้พริกนะคะใส่ลงไป เราให้น้ำเดือดก่อนนะคะค่อยใส่ผักลงไป
เห็ดนางฟ้า ส่วนยอดฟักทองเราจะใส่ทีหลังนะคะ
ใช่ค่ะ ใส่ลงไปในหม้อ
หัวหอมแล้วก็
หัวหอม
กับพริก หัวหอมพริกมะนาว
หนูจะหั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งหั่น เดี๋ยวพี่ตั้งกล้องแป๊บนึง นี่ปอกนะคะ
แล้วก็พริก
พริกเผ็ดมาก
แล้วก็พริก
พริกเผ็ดมาก
เกลือ
เกลือ
ผงนัว
ตำ
แล้วก็ตำ
น้ำไปนิดเดียว แล้วก็ตำดูก่อน นะคะ